ค่ำคืนที่แสนธรรมดา ผมไม่เคยเป็นคนที่เชื่อเรื่องผีสางมาก่อน จนกระทั่งวันนั้น วันนั้นเป็นวันที่หยุดสุดสัปดาห์ ผมได้รับคำชวนจากต้นเพื่อนสนิทของผมเอง ให้ไปนอนค้างที่บ้านของเขา บ้านของต้นเป็นบ้านไม้เก่าแก่ สองชั้น ตั้งอยู่บนที่ดินกว้างขวาง แถวชานเมือง ตัวบ้านดูขรึมขลัง ผสมกลิ่นอายของอดีต ผมเองก็ไม่ได้เอะใจอะไรนัก เพราะเคยมาเยี่ยมบ้านต้นนี่หลายครั้งแล้ว บรรยากาศยามค่ำคืนที่เงียบสงบจนเกือบวังเวง รอบบ้านมีต้นไม้สูงใหญ่ขึ้นหนาแน่น ลมพัดเอื่อยๆ แผ่วเบา เสียงจิ้งหรีดร้องระงมคอกับเสียงลมที่พัดกิ่งไม้เสียดสีกัน วันนี้นอนนี่นะ เดี๋ยวทำอะไรกินกันก่อน ต้นเอ่ยขณะพาผมเดินขึ้นบันไดบ้าน ผมพยักหน้ารับ ไม่มีอะไรดูน่ากลัวเลยสักนิด ทุกอย่างเป็นแค่บรรยากาศของบ้านไม้เก่าธรรมดาๆเท่านั้นเอง ค่ำคืนนั้น ผมกับต้นช่วยกันเตรียมอาหารเย็น ต้นเดินไปหยิบของในครัว ส่วนผมอาสาหั่นผักบริเวณโต๊ะเตรียมอาหารใกล้ห้องน้ำ ตำแหน่งของโต๊ะวางอยู่ตรงข้ามกับกระจกโบราณบานใหญ่ที่แขวนอยู่บนผนัง มันเป็นกระจกเก่าแก่ขอบไม้แกะสลักลวดลายไทย มีสีดำเข้มๆ บ่งบอกถึงกาลเวลาที่มันอยู่มานาน ผมมองเงาตัวเองในกระจกเป็นปกติ แต่จู่ๆ สายตาของผมก็เหลือบไปเห็นเงาร่างของชายแก่คนหนึ่ง ผมสะดุ้งเฮือก เงานั้นสูงโปร่ง สวมชุดไทยสีขาวซีด ท่าทางสงบนิ่ง มือข้างหนึ่งถือไม้เท้าเดินช้าๆ เหมือนล่องลอยไปในอากาศ ราวกับว่าเขาไม่ได้เดินบนพื้นดินจริงๆ หัวใจของผมเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนไปชั่วขณะ นี่มันอะไรกัน ผมหันไปมองด้านหลัง แต่ตรงนั้นกลับว่างเปล่าไม่มีใครเลย ผมกลับไปจ้องกระจกอีกครั้ง เงานั้นยังคงอยู่ และกำลังเคลื่อนผ่านไปช้าๆ เสียงหัวใจของผมเองเต้นดังขึ้นกว่าเดิม ความรู้สึกหนาวเยือกแล่นขึ้นมาตามแนวกระดูกสันหลัง รีบหันหนีจากกระจกนั้นแล้วพุ่งตัวไปหาต้นที่อยู่ในครัว ต้น เมื่อกี้กูเจออะไรบางอย่าง ตรงกระจก ผมพูดเสียงสั่น มือยังคงเย็นเฉียบ ต้นหันมามองหน้าผม ก่อนจะถอนหายใจเบาๆ และพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบ อ๋อ ปกติ คำตอบของมันทำเอาผมขมวดคิ้วด้วยความไม่เข้าใจ ปกติของมึง พูดอะไรของมึง ที่บ้านกูทุกคนเคยเห็นกันหมดแล้ว ต้นพูดต่อราวกับมันเป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวัน แต่สำหรับผม นี่มันเป็นเรื่องชวนขนลุกสุดๆเลย ใครกันวะ ผมถามต่อด้วยความอยากรู้ปนหวาดกลัว น่าจะเป็นปู่ของกู ต้นพูดอย่างเรียบง่าย แต่ทำเอาผมขนลุกไปทั้งตัวเลย ต้นได้เล่าให้ฟังว่า บ้านหลังเนี้ยสร้างจากไม้เก่าทั้งหลัง โดยเฉพาะกระจกที่ผมเห็นเมื่อกี้เนี่ย มันมีเรื่องราวที่ถูกเล่าต่อกันมา กระจกบานนั้นน่ะเคยเป็นของย่ากู ย่าเป็นคนรักกระจกบานนี้มาก นั่งแต่งตัว มองมันทุกวัน ต้นเริ่มเล่าเรื่องราวต่างๆ ย่าของต้นเป็นหญิงชราที่รักสวยรักงาม ทุกวันก่อนออกจากบ้าน เธอจะนั่งมองกระจกและหวีผมให้เป็นทรงเรียบร้อยอยู่เสมอ กระจกบานนี้เหมือนเป็นเพื่อนคู่ใจของย่า แต่แล้ววันหนึ่ง ย่าล้มป่วยหนัก เป็นโรคร้ายที่รักษายังไงก็รักษาไม่หาย ในช่วงเวลาท้ายๆของชีวิต เธออ่อนแอจนแทบจะเดินไม่ไหว แต่ก็ยังขอให้ปู่พาเธอไปนั่งหน้ากระจกทุกวัน เมื่อย่าจากไป ปู่เองก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ปู่กูเอาแต่จ้องกระจกบานนั้นทุกวัน ราวกับหวังว่าย่าจะปรากฏตัวขึ้นมาในเงาสะท้อน วันสุดท้ายของปู่มาถึง เขานั่งอยู่หน้ากระจก มือจับไม้เท้าแน่น และไม่ลุกไปไหนเลย เขานั่งเฝ้ากระจกอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งหมดลมหายใจไป หลังจากปู่เสีย คนในบ้านก็เริ่มเห็นเงาของชายแก่เดินผ่านกระจกเป็นประจำ เขาไม่เคยมองใคร ไม่เคยหันกลับมา เขาเพียงแค่เดินผ่านไปอย่างเงียบๆ กูเห็นตั้งแต่เด็กๆแล้ว ตอนแรกก็กลัว แต่หลังๆก็ชิน ต้นพูดยิ้มๆ ราวกับเป็นเรื่องธรรมดา แต่สำหรับผมมันไม่ธรรมดาเลย มึงจะบอกว่าปู่ของมึงยังอยู่ที่นี่ ใช่หรือไม่ อืม ไม่แน่ใจว่าปู่ยังอยู่หรือเป็นแค่เศษเสี้ยวของความทรงจำที่ยึดติดในกระจก คำพูดของต้นทำเอาผมขนลุกซู่ขึ้นมาทันทีเลย คืนนั้นน่ะผมนอนกระสับกระส่าย ฝันเห็นเงาในกระจกซ้ำๆ เห็นปู่ของต้นนั่งอยู่หน้ากระจก สายตาของเขาจับจ้องไปยังเงาสะท้อนที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ผมสะดุ้งตื่นตอนตี 3 แสงจันทร์ส่องผ่านหน้าต่างเข้ามาในห้อง ผมได้ยินเสียงไม้ลั่นดังกรอบ กรอบ ด้วยความอยากรู้ ผมหยิบไฟฉายแล้วเดินออกไปดู เมื่อมาถึงห้องโถง ผมมองไปที่กระจกบานนั้นอีกครั้ง และครั้งนี้เอง ผมเห็นปู่ของต้นยืนอยู่หน้ากระจกชัดเจน เงานั้นไม่เดินผ่านไปเหมือนเดิมอีกแล้ว ครั้งนี้เขายืนอยู่ตรงนั้นเหมือนรอใครบางคน ผมหยุดนิ่ง หัวใจเต้นรัว ในใจภาวนาให้มันเป็นแค่ภาพหลอน แต่แล้ว เงาในกระจกค่อยๆหันมามองผม ในเช้าวันรุ่งขึ้น ผมเล่าเรื่องที่เจอเมื่อคืนนั้นให้ต้นฟัง ต้นพยักหน้าก่อนจะตัดสินใจทำบางอย่าง เราสองคนจุดธูปบอกกล่าวหน้ากระจก ขอให้ปู่ของต้นไปสู่สุคติ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ไม่มีใครเห็นเงาของชายแก่ในกระจกอีกเลย เรื่องราวในคืนนั้นยังคงติดอยู่ในใจผมจนถึงทุกวันนี้ แม้ผมจะไม่รู้ว่าปู่ของต้นเป็นผีหรือเป็นเพียงเงาของอดีตที่ตกค้างอยู่ในกระจกกันแน่ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมมั่นใจคือ บางครั้งวิญญาณของคนที่เรารักอาจไม่ได้จากไปไหนเลย เพียงแค่เรามองไม่เห็นพวกเขาเท่านั้นเอง ความน่ากลัวของกระจกไม้โบราณ ความกระจกไม้โบราณเนี่ยมักถูกเล่าขานในตำนานและเรื่องลี้ลับมากมาย เพราะนอกจากจะเป็นของตกแต่งที่มีเสน่ห์แบบเก่าแก่แล้ว ยังมีความลึกลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง ซึ่งทำให้หลายคนรู้สึกหวาดหวั่นเมื่ออยู่ใกล้มัน กระจกไม้เก่าหลายบานมีรอยแตกร้าวหรือหมองมัวตามกาลเวลา บางคนเชื่อว่ามันสามารถสะท้อนภาพที่ไม่ใช่ความจริง บางครั้งเมื่อมองเข้าไปอาจเห็นเงาลางๆ หรือภาพของบางสิ่งที่ไม่ได้อยู่ในห้องนั้น ตามตำนานโบราณ กระจกไม่ได้เป็นเพียงสิ่งที่สะท้อนภาพ แต่เป็นประตูที่เชื่อมโลกของคนเป็นและวิญญาณต่างๆ หลายคนเชื่อว่าถ้าหากจ้องกระจกไม้เก่าในเวลาตีสาม อาจเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็น หรือรู้สึกเหมือนมีสายตาจ้องมองกลับมา กระจกบางบานอาจเคยเป็นของขุนนางเก่า คนในวัง หรือแม้กระทั่งเป็นสมบัติของผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว บางเรื่องราวเล่าว่า ดวงวิญญาณของเจ้าของเดิมอาจยังคงติดอยู่ในกระจก และปรากฏตัวให้เห็นเป็นครั้งคราว มีหลายคนที่เคยสัมผัสประสบการณ์แปลกๆกับกระจกไม้โบราณ เช่น ได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ ขณะอยู่คนเดียวหรือเห็นเงาแวบผ่านไปทั้งที่ไม่มีใครอยู่ใกล้ๆ ทำให้เกิดความหวาดกลัวและขนลุกทุกครั้งที่ต้องใช้กระจกนี้ ตามความเชื่อของหลายวัฒนธรรม กระจกเก่าที่เคยอยู่ในสถานที่รกร้าง หรือเคยเป็นของผู้เสียชีวิต ไม่ควรถูกนำมาใช้ซ้ำ เพราะอาจนำพลังงานบางอย่างติดมาด้วย และหากต้องเก็บกระจกเก่าไว้ในบ้าน บางคนแนะนำให้คลุมด้วยผ้าขาว หรือวางในที่ที่ไม่มีเงาสะท้อน หรือสะท้อนเตียงนอนเพื่อป้องกันสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ คุณเคยสัมผัสความน่ากลัวของกระจกไม้บ้างหรือไม่ เรื่องราวเหล่านี้อาจเป็นเพียงความเชื่อ หรืออาจมีบางอย่างที่ยังไม่สามารถอธิบายได้ ถ้าคุณต้องอยู่ในห้องที่มีกระจกไม้โบราณเพียงลำพัง คุณจะกล้าจ้องมันนานแค่ไหนกัน และนอกจากกระจกไม้โบราณที่มีความน่ากลัวแล้ว สิ่งที่ควบคู่กันในก็คือความน่ากลัวของบ้านไม้เก่า บ้านไม้เก่าเต็มไปด้วยเสน่ห์ของความทรงจำในอดีตไม่ต่างจากกระจก แต่ในขณะเดียวกันมันก็มักถูกเชื่อมโยงกับเรื่องลี้ลับและความน่ากลัว บรรยากาศของไม้เก่าที่ส่งเสียงดังเมื่อเหยียบลงไป กลิ่นอับของกาลเวลา และเงาที่ทอดตัวในมุมมืด ล้วนเป็นองค์ประกอบที่ทำให้บ้านเหล่านี้ดูน่าขนลุก บ้านไม้เก่ามักมีเสียงเอียดอาดเวลามีลมพัด หรือเมื่อเดินผ่านในช่วงเวลากลางคืน หลายครั้งแม้จะไม่มีใครอยู่บ้าน แต่ก็ยังได้ยินเสียงฝีเท้าบนพื้นไม้ หรือเสียงเฟอร์นิเจอร์ขยับเอง บางคนเชื่อว่านี่อาจเป็นวิญญาณของผู้ที่เคยอยู่อาศัยที่ยังอยู่ยังไม่จากไปไหน บ้านไม้เก่ามักมีมุมมืด มุมอับ และห้องเก็บของที่ไม่ค่อยมีใครเปิดเข้าไป เงาของข้าวของที่ถูกวางทับซ้อนกัน หรือช่องว่างระหว่างไม้เก่าๆ อาจทำให้เราเกิดภาพลวงตาที่ดูเหมือนมีบางสิ่งจ้องมองอยู่ และบางคนเคยเล่าว่า เมื่อหันไปมองที่เดิมอีกครั้ง เงานั้นกลับมาหายไปทันที บ้านไม้เก่าหลายหลังมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน บางหลังเคยเป็นเรือนพักของขุนนาง บ้านเก่าของตระกูลใหญ่ๆ หรือแม้แต่เคยเกิดเหตุการณ์โศกนาฏกรรมมาก่อน คนเฒ่าคนแก่กล่าวว่า ดวงวิญญาณของผู้ที่เคยอยู่ที่นั่น อาจยังวนเวียนไม่ไปไหน และมักปรากฏตัวให้เห็นในยามค่ำคืน ไม่ต่างจากกระจกที่ได้เล่าให้ฟังไปนั้น ของใช้เก่าๆ เช่นตู้ไม้โบราณ โต๊ะเก่า เตียงไม้ และรวมไปถึงกระจกโบราณ เป็นสิ่งที่พบได้ในบ้านไม้เก่า บางครั้งเฟอร์นิเจอร์ก็เคยเคลื่อนที่เอง หรือพบร่องรอยการขูดขีด หรือการถูกใช้งาน ทั้งที่ไม่มีใครแตะต้อง หลายคนเชื่อว่าเจ้าของเดิมของบ้านอาจยังกลับมาใช้ของเหล่านี้อยู่ บ้านไม้เก่ามักมีกลิ่นอับของไม้และฝุ่น บางครั้งอาจมีกลิ่นแปลกๆโผล่ขึ้นมา โดยไม่มีใครรู้ที่มาของกลิ่นนั้น อย่างเช่น กลิ่นธูป กลิ่นน้ำหอมน้ำอบไทย หรือกลิ่นเหม็นเน่าจางๆ ซึ่งเชื่อว่าอาจเป็นสัญญาณของสิ่งที่มองไม่เห็น มีหลายคนที่เคยอาศัยในบ้านไม้เก่าเล่าว่า เคยได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆ หรือเสียงเรียกชื่อของตัวเองในเวลากลางคืน ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ใกล้ๆ หรือบางครั้งเสียงนั้นก็ดังมาจากห้องที่ไม่มีคนอยู่ บางครั้งเมื่อเรามองผ่านหน้าต่างเก่าๆของบ้าน อาจเห็นเหมือนมีใครยืนอยู่ในบ้าน ทั้งที่ไม่มีใครอยู่เลย หรือในบางกรณี กระจกเก่าในบ้านอาจสะท้อนเงาของบางสิ่งที่ไม่ควรอยู่ตรงนั้น บ้านไม้เก่ามักมีศาลเจ้าที่ หรือหิ้งบูชาที่ถูกปล่อยร้าง เชื่อกันว่าหากไม่ได้ทำความเคารพ อาจทำให้เจ้าของบ้านเดิม หรือวิญญาณที่คอยปกป้องรักษาบ้านไม่พอใจ และอาจแสดงตัวตนให้เห็นได้ คุณกล้าอยู่คนเดียวในบ้านไม้เก่าหรือไม่ บ้านไม้เก่าอาจเป็นเพียงสถานที่ธรรมดาที่เต็มไปด้วยความทรงจำ แต่สำหรับบางคนบ้านเหล่านี้อาจเป็นที่อยู่ของบางสิ่งที่ไม่เคยจากไปไหน เช่นเดียวกับกระจก ถ้าคุณต้องอยู่ในบ้านไม้เก่าคนเดียว ในคืนฝนตก คุณคิดว่าจะได้ยินเสียงอะไรบ้าง บทสรุปของตู้กระจกเก่า หรือบานกระจกไม้เก่า หรือแม้กระทั่งบ้านไม้เก่า อาจเป็นเพียงสถานที่ที่เต็มไปด้วยร่องรอยของกาลเวลา หรืออาจเป็นสิ่งที่นำไปสู่เรื่องราวและความลี้ลับที่ยังไม่ได้รับการไขกระจ่าง ไม่ว่าจะเป็นเสียงปริศนา เงาลางๆในกระจก หรือกลิ่นที่ปรากฏขึ้นโดยไร้ที่มา ทุกสิ่งล้วนทำให้บ้านไม้เก่ากลายเป็นสถานที่ชวนขนลุกสำหรับหลายคน แต่ในท้ายที่สุด ความกลัวอาจเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเอง จากจินตนาการและความเชื่อ บ้านเก่าอาจไม่มีอะไรเลยนอกจากความเงียบเหงาและความทรงจำของอดีต หรือบางทีอาจมีบางสิ่งที่คงเฝ้ามองเราอยู่ในความมืด คุณแน่ใจหรือเปล่าว่าคุณอยู่คนเดียวได้จริงๆในบ้านไม้เก่าๆ